จากเรื่องราวของเทนนิสนะครับเราไปดูกอล์ฟหญิง PGA ทัวร์กันบ้างนะครับเดินทางมาถึง 3 ทัวร์นาเมนต์สุดท้ายของปี 2016 นะครับแน่นอนว่าเป็นการขับเคี่ยวกันระหว่างลิเดียโคจากเกาหลีใต้นะครับและทางน้องเมเอรียา จุฑานุกาลของไทยว่าใครนั้นจะสามารถขึ้นมือหนึ่งได้หลังจากเสร็จสิ้นปีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูความเคลื่อนไหวติดตามความเคลื่อนไหวของทั้งสองคนกันในรายงานพิเศษชิ้นนี้นะครับ
ศึกกอล์ฟ LPGA ทัวร์ดำเนินมาถึง 3 ทัวร์นาเมนต์สุดท้ายของปี 2016 โดยรายการล่าสุดที่จะแข่งขันกันในช่วงค่ำของวันนี้ คือรายการโตโต้เจแปนคลาสสิกที่ประเทศญี่ปุ่น ชิงเงินรางวัลรวม 1,500,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 52 ล้านบาท ซึ่งไฮไลท์เป็นการขับเคี่ยวกันระหว่างทางด้านของโปรเม เอรียา จุฑานุกาลนักกอล์ฟมือ 2 ของโลกจากไทย กับลิเดียโค
The big thing was them being par five
นักกอล์ฟมือ 1 ของโลกจากนิวซีแลนด์
and
ที่กำลังลุ้นแย่งชิงรางวัลกันหลายสาขาด้วยกัน
going down 18.
Also known as Vision 54,
ทั้งนี้หากเทียบฟอร์มของทั้งสองคนในปีนี้ ถือว่าโปรเมทำผลงานได้ดีกว่าด้วยการคว้าแชมป์เมเจอร์แรกในชีวิต
Before.
และเป็นโปรสาวคนแรกของไทยที่สามารถทำได้ในรายการ Ricoh Women British Open ที่ประเทศอังกฤษ รวมถึงคว้าแชมป์ LPGA ทัวร์อีก 4 รายการด้วยกัน ซึ่งถือว่าผลงานของโปรเมในปีนี้ขยับแบบก้าวกระโดด พร้อมขึ้นมารั้งนักกอล์ฟมือ 2 ของโลกแบบที่ยังไม่เคยมีชาวไทยคนไหนทำได้
My word. You know you meant to make that.
ขณะที่ผลงานของลิเดียโค โปรกอล์ฟวัยเพียง 19 ปี ที่รักษาตำแหน่งมือหนึ่งของโลกมาช่วงหลังสุด ปีนี้คว้าแชมป์เมเจอร์ที่ 2 ในชีวิต ในรายการ ANA Inspiration ที่สหรัฐ และคว้าแชมป์ LPGA ทัวร์อีก 3 รายการ ซึ่งนับว่าฟอร์มตกไปจากปีที่แล้วเล็กน้อย หลังคว้าถ้วย LPGA ทัวร์น้อยกว่า 1 รายการ
At the third.
ส่งผลให้การขับเคี่ยวการชิงรางวัลของทั้งสองคนเป็นไปอย่างสนุก โดยต้องลุ้นกันแย่งรางวัล 4 สาขา คือรางวัลนักกอล์ฟยอดเยี่ยมแห่งปี ตำแหน่งกอล์ฟทำเงินรางวัลสะสมสูงสุดของทัวร์ คะแนนสะสม Race to CMB Globe เพื่อคัด 40 คนไปแข่งขันในรายการสุดท้ายของปีที่ฟลอริดา และรางวัลทำสกอร์เฉลี่ยต่ำสุดของทัวร์นาเมนต์
Beautifully played, and of course, went on to hold that for
สำหรับสถานการณ์ล่าสุด หลังจบการแข่งขันรายการ LPGA มาเลเซียเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา โปรเมจบที่อันดับ 43 ร่วม และโคได้อันดับที่ 12 ร่วม
Hole location.
เนื่องจากทั้งคู่ไม่ติดใน 10 อันดับแรก
Pretty spot on from this distance.
ทำให้ไม่ได้คะแนนสะสมเพิ่ม ซึ่งทำให้คะแนนสะสมยังคงเดิม เป็นโปรเมนำอันดับ 1 ที่ 260 คะแนน โดยมีโคตามมาในอันดับที่ 2 ที่ 247 คะแนน ห่างกัน 13 คะแนนเท่าเดิม
Starts to get away from her.
รวมถึงโปรเมยังนำคะแนน Race to CMB Globe ที่ 4,416 คะแนน นำหน้าโค
And I'm sorry, I sit here chuckling at that because, you know, if you're playing with a Slow player.
51 คะแนน ส่วนรางวัลทำเงินสะสมสูงสุดของทัวร์นาเมนต์เป็นโคที่ทำไปทั้งหมด 2,451,642 ดอลลาร์ หรือประมาณ 86 ล้านบาท มากกว่าโปรเม 3,744 ดอลลาร์ หรือประมาณ 130,000 บาท และรางวัลทำสกอร์เฉลี่ยต่ำสุดเป็นของโคอยู่ที่ 69.552 ส่วนโปรเมอยู่ที่ 69.941
Can't wait for tomorrow. I
กอล์ฟ LPGA ทัวร์ฤดูกาลนี้เหลืออีกแค่
really want out.
3 ทัวร์นาเมนต์ ประกอบไปด้วยโตโต้เจแปนคลาสสิกที่จะแข่งขันกันในวันนี้ ต่อด้วยรายการลอเรนาโอชัวอินวิเทชั่นแนลในวันที่ 10-13 พฤศจิกายน และรายการสุดท้ายเป็นรายการพิเศษคือ CMB Group Tour Championship ในวันที่ 17-20 พฤศจิกายน ซึ่งโปรเมจะสามารถคว้ารางวัลประเภทไหนมาครองได้บ้าง ต้องมาติดตามกันต่อไป
Sweeps the month of May on the LPGA Tour and makes history. The first player.
ลิลีโคเป็นนักกอล์ฟชาวนิวซีแลนด์นะครับแต่ว่าเป็นคนเกาหลีที่เกิดที่นิวซีแลนด์นะครับดังนั้นเธอลงแข่งขันในนามนิวซีแลนด์นะครับ
ครับ ครับและแน่นอนว่านี่เป็นผลงานของนักกอล์ฟสาวไทยที่สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ขึ้นมานะครับ
ครับ
โปรเมเองก็กวาดไปถึง 5 แชมป์ในปีนี้ไปแล้วเนี่ยโดยมี 1 แชมป์ที่ได้เป็นระดับเมเจอร์เลยทีเดียวนะครับ
ครับ